ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำนะครับ เป็นรถ Honda Accord นะครับ รถบุคคลแท้นะครับ ต่อภาษีได้ปกตินะครับ เอกสารครบนะครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับ สภาพรถสีนี่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงกันชนหน้านี่มีรอยนิดหน่อยนะครับ ตรงกันชนหลังก็มีรอยถลอกนะครับ ส่วนอื่นก็ดูโอเคนะครับ สภาพด้านในเบาะก็ถือว่ายังดูดีนะครับ มีภาพอยู่แค่ห้ารูปนะครับ จากที่เจ้าของรถได้ส่งมานะครับ ก็เป็น Accord นะครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ